สวัสดีครับ ในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับ เจาะกราฟจับจุดเทรดนะครับประจำวันที่ 16 กันยายนนะครับ 2558 สำหรับตลาดวันนี้นะครับเราก็ยังมองว่ายังขาดแรงส่งทางด้านบวกนะครับกราฟราย 60 นาทีของเซ็ตนะครับคือของตลาดรวมนี่ยังซึมลงต่อเนื่องนะครับเครื่องมือ Modified Stochastic ยังให้สัญญาณลบและอยู่ในเขต Oversold นะครับระยะสั้นมองการฟื้นตัวค่อนข้างจำกัดการปรับตัวขึ้นในระหว่างวันถือเป็นโอกาสในการขายมีแนวรับอยู่ที่ 1360 ถึง 1355 แนวต้านอยู่ที่ 1380 ถึง 1385 สำหรับ Stock View นะครับวันนี้เราให้ 3 ตัวนะครับมี CPN นะครับเป็นกราฟแท่งเทียนยกขึ้นจากฐานบริเวณ 43 บาทเครื่องมือ Modified Stochastic เริ่มที่จะอยู่บนเส้น 50 นะครับเริ่มปรับตัวค่าขึ้นได้แล้วนะครับแนวโน้มดีแนะนำเก็งกำไรแนวรับ 44 บาทแนวต้าน 45.50 46.25 คัดลอส 43 บาท ตัวถัดไปนะครับ BEAUTY นะครับก็เริ่มดีดตัวขึ้นในช่วงท้ายจนเกิดแท่งเทียนที่เรียกว่า hammer นะครับเครื่องมือ MACD เนี่ยชะลอการปรับลงใกล้เส้น Zero Line คาดว่าได้เวลาฟื้นตัวแล้วนะครับแนะนำเก็งกำไรแนวรับ 4 บาท 24 สตางค์แนวต้าน 4 บาท 48 สตางค์และ 4 บาท 54 สตางค์คัดลอสอยู่ที่ 4 บาท 14 สตางค์ส่วนตัวสุดท้าย BJC นะครับก็ราคายืนบนเหนือ moving นะครับระยะสั้นโดยเครื่องมือ Modified Stochastic ให้สัญญาณซื้อนะครับเหนือเส้น 50 มีลุ้นในทางขึ้นนะครับแนะนำเก็งกำไรแนวรับอยู่ที่ 30 บาท 50 สตางค์แนวต้านอยู่ที่ 31 บาท 75 และ 32.75 คัดลอสที่ 30 บาทนะครับสำหรับวันนี้ในส่วนของเจาะกราฟจับจุดเทรดวันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนนักลงทุนทุกท่านมีความโชคดีในการลงทุนวันนี้ครับสวัสดีครับ